สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไอทีดี มีคำตอบ IT e-learning 24 ชั่วโมงนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาสรุปประเด็นนี้กันนะคะว่า ผู้ประกันตนท่านนี้นะคะเพิ่งรับบำนาญได้เดือนละ 4,800 บาทนะคะ และก็ยังไม่ถึง 6 เดือนที่ลาออกจากการเป็นผู้ประกันตนนะคะ มีความประสงค์จะสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 นะคะ หากลาออกจากมาตรา 39 นะคะ จะได้เงินบำนาญเพิ่มขึ้นอีกเดือนละ 960 บาทไหมนะคะ ก็คือได้เพิ่มขึ้นจาก 4,800 บาทบวกอีก 960 บาทนะคะ จะได้เพิ่มขึ้นอีก 960 บาทไหม หรือได้อย่างไรนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาหาคำตอบกันนะคะสำหรับการตรวจสอบสิทธิ์นะคะสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 และมาตรา 39 นะคะ การจะได้รับเงินคืนในรูปแบบของเงินบำเหน็จหรือเงินบำนาญนะคะ ดูที่เงื่อนไขการจ่ายเงินสมทบนะคะ ปัจจุบันยังไม่สามารถเลือกรับได้นะคะ ว่าจะรับเป็นเงินก้อนเงินบำเหน็จนะคะ หรือจะรับเป็นเงินบำนาญเงินรายเดือน ดูที่เงื่อนไขการจ่ายเงินสมทบนะคะ จ่ายไม่ครบ 180 เดือนก็รับเป็นเงินบำเหน็จไป จ่าย 180 เดือนขึ้นไปก็รับเป็นเงินบำนาญนะคะ ความเป็นผู้ประกันตนต้องสิ้นสุดลงนะคะ มีอายุครบ 55 ปีนะคะ และผู้ประกันตนท่านนี้ก็รับบำนาญมาแล้วนะคะ เดือนละ 4,800 บาทนะคะสำหรับในส่วนของคุณสมบัติของผู้ประกันตนมาตรา 39 นะคะ ผู้ประกันตนท่านนี้มีความคิดว่ารับบำนาญนะคะ ได้ประมาณเดือน 2 เดือนนะคะ เดือนละ 4,800 บาท มีความประสงค์จะสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ต่อนะคะ เพราะยังอยากใช้สิทธิประโยชน์ของผู้ประกันตนมาตรา 39 อยู่ผู้ประกันตนท่านนี้ จะต้องสมัครภายใน 6 เดือน นับจากที่สิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตนก่อนหน้านี้ ซึ่งก็ยังอยู่ใน 6 เดือนนี้แหละ แต่ก็มีความกังวลนะคะว่าพอสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 แล้ว เงินบำนาญจะได้เพิ่มขึ้น 960 บาทจริงไหม หรือได้น้อยกว่าเดิมนะคะ เมื่อเราทราบแล้วนะคะว่าณปัจจุบันเรารับเงินบำนาญที่ 4,800 บาท และเราจะสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 เราต้องทราบหลักการคำนวณเงินบำนาญชราภาพในเบื้องต้นก่อนนะคะ โดยในเบื้องต้นจะได้รับเงินบำนาญมากหรือน้อย ดูที่ค่าเฉลี่ยฐานค่าจ้างที่นำส่งประกันสังคม 60 เดือนก่อนรับบำนาญนะคะ เพราะจะใช้ในการนำไปคูณกับอัตราร้อยละประโยชน์ทดแทนกรณีชราภาพนะคะ เมื่อส่งครบ 15 ปีเต็มก็จะเริ่มที่ 20% แล้วก็บวกเพิ่มปีละ 27.5% นะคะ ในกรณีที่ฐานค่าจ้างสูงสุดอยู่ที่ 15,000 บาทนะคะ คูณ 20% นะคะ อัตราเงินบำนาญเริ่มต้นจะอยู่ที่เดือนละ 3,000 บาทต่อเดือนนะคะสำหรับผู้ประกันตนที่ค่าเฉลี่ยฐานค่าจ้าง 60 เดือนก่อนรับบำนาญอยู่ที่ 15,000 บาทนะคะ ทีนี้เราก็จะมาดูนะคะว่าฐานเงินเดือนต่ำสุดสูงสุดที่ใช้ในการคำนวณเงินบำนาญนะคะสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 นะคะ ก็จะอยู่ที่ 1,650 บาท สูงที่สุดก็จะอยู่ที่ 15,000 บาท เงินเดือน 30,000 40,000 50,000 หรือเป็นแสนนะคะ ก็ใช้ฐานแค่ 15,000 บาทในการคำนวณนะคะสำหรับพอเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 นะคะ ฐานที่ใช้ในการคำนวณเงินทดแทน หรือเงินบำนาญชราภาพจะอยู่ที่ 4,800 บาทนะคะ อันนี้เราทราบฐานที่จะใช้ในการคำนวณเงินบำนาญชราภาพแล้วนะคะ เราก็มาดูอัตราร้อยละประโยชน์ทดแทนเริ่มที่ 15 ปีเต็มจะเริ่มที่ 20% แต่สำคัญจะนับเดือนแรกก็ต้องเริ่มนับตั้งแต่ที่เริ่มมีกองทุนชราภาพคือ 31 ธันวาคม 2541 นะคะ โดยเมื่อส่งครบ 20 ปีก็ร้อยละ 27.5 นะคะ ส่งครบ 25 ปีก็ร้อยละ 35 ส่งครบ 30 ปีก็ร้อยละ 42.5 นะคะ ส่งครบ 35 ปีก็ร้อยละ 50 ส่งครบ 40 ปีก็ร้อยละ 57.5 นะคะ อันนี้คืออัตราร้อยละที่ใช้ในการคำนวณเงินบำนาญชราภาพของประกันสังคมนะคะ ต่อมาเราก็จะมาดูตารางเงินบำนาญชราภาพของผู้ประกันตนที่ฐานค่าจ้างนำส่งประกันสังคมสูงสุดอยู่ที่ 15,000 บาทนะคะ จะได้เงินบำนาญที่เท่าไหร่กันบ้างนะคะ ถ้าส่งครบ 15 ปีก็จะอยู่ที่ 3,000 บาทนะคะ ส่งครบ 20 ปีนะคะ ก็จะอยู่ที่ 4,125 บาทนะคะ ผู้ประกันตนท่านนี้ได้รับเงินบำนาญที่ 4,800 บาทนะคะ แสดงว่าผู้ประกันตนท่านนี้ได้ใช้ฐานที่ 15,000 บาทนะคะ แล้วก็ส่งมาแล้ว 23 ปีก็จะได้ที่ 4,800 บาท ถ้าส่งมาครบ 26 ปีก็จะได้ 5,475 บาท อันนี้คือเป็นตารางเงินบำนาญชราภาพของผู้ประกันตนที่ฐานค่าจ้างสูงสุดอยู่ที่ 15,000 บาทนะคะสำหรับปีอื่นๆไม่ได้กล่าวถึงอย่างเช่นส่งมาครบ 30 ปีนะคะ ก็ได้ที่ 6,375 บาท แต่ต้องดูนะคะว่ากองทุนชราภาพเริ่ม 31 ธันวาคม 2541 นะคะ ทีนี้เราก็มาดูกฎกระทรวงตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งเกี่ยวกับการจ่ายประโยชน์ทดแทนกรณีชราภาพ เพราะจะเกี่ยวกับกรณีที่เรารับบำนาญเดือนละ 4,800 บาทแล้วนะคะ แล้วเรามาสมัครมาตรา 39 เงินบำนาญเราจะได้เพิ่มขึ้น 960 บาท หรือน้อยลงนะคะ เราก็จะมาดูข้อ 3 นะคะ เรื่องการจ่ายเงินบำนาญให้แก่ผู้ประกันตนนะคะ โดยให้จ่ายตามจำนวนเงินบำนาญชราภาพเดิมที่ได้รับก่อนกลับเข้ามาเป็นผู้ประกันตน และให้จ่ายนะคะ เพิ่มขึ้นอีกร้อยละ 1.5 ของค่าจ้างที่ใช้ในการคำนวณเงินบำนาญชราภาพเดิมนะคะ ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบทุก 12 เดือนนะคะ ในระยะเวลาที่กลับเข้ามาเป็นผู้ประกันตนครั้งหลังนะคะ ซึ่งในกรณีที่เราไปสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 เงินบำนาญที่ได้รับต่อเดือนเดือนละ 4,800 บาทก็จะหยุดจ่ายนะคะ แต่พอหยุดจ่ายเราก็มาสมัครมาตรา 39 อาจจะปีหนึ่ง2 ปี 3 ปีนะคะ แล้วก็ลาออกมารับเงินบำนาญ ทีนี้เงินบำนาญจะได้เท่าไหร่นะคะ ซึ่งในกฎกระทรวงเมื่อกี้นะคะ อาจจะยังมองไม่เห็นภาพเราให้ดูตรงนี้นะคะ อัตราเงินบำนาญที่เพิ่มขึ้นทุก 12 เดือนหรือ 1 ปีนะคะ ผู้ประกันตนท่านนี้นะคะ ใช้ฐานค่าจ้างอยู่ที่ 15,000 บาทนะคะ ส่งมาแล้ว 23 ปีนะคะ ก็จะได้เงินบำนาญอยู่ที่ 4,800 บาท ซึ่งเราถ้าเกิดสมมุติเรารับบำนาญที่ฐาน 15,000 บาท เรากลับไปเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 นะคะ จะมีการคิดอัตราเงินบำนาญเพิ่มให้ทุก 1 ปีเต็มนะคะ ที่อัตราร้อยละ 1.5 ดังนั้นผู้ประกันตนท่านนี้ใช้ฐาน 15,000 บาท ก็ต้องไปนำคูณกับ 1.5% นะคะ ทุก 12 เดือนผู้ประกันตนท่านนี้จะได้เงินบำนาญเพิ่มขึ้นเดือนละ 225 บาทนะคะ ดังนั้นนะคะจากกรณีที่ถามว่าเพิ่งรับเงินบำนาญเดือนละ 4,800 บาท ถ้าสมัครมาตรา 39 หากลาออกจากมาตรา 39 จะได้เงินบำนาญเพิ่มขึ้นอีกเดือนละ 960 บาทไหมก็สรุปจากที่อธิบายมาทั้งหมดดังนี้นะคะ ก็คือจากข้อมูลที่กล่าวมาผู้ประกันตนท่านนี้ รับบำนาญเดือนละ 4,800 บาท โดยคิดจากฐานค่าจ้าง 15,000 บาทส่งมาแล้ว 23 ปีนะคะ หากสมัครมาตรา 39 ต่อ พอออกจากมาตรา 39 เพื่อรับบำนาญอีกครั้ง โดยการคิดเงินบำนาญใหม่ก็คือทุก 12 เดือน จะมีการคิดเงินบำนาญเพิ่มขึ้นให้ร้อยละ 1.5 โดยใช้ฐานค่าจ้างเดิมที่ 15,000 บาทนะคะ ดังนั้นถ้าผู้ประกันตนท่านนี้นะคะ รับบำนาญเพิ่มขึ้นทุก 12 เดือนก็จะอยู่ที่เดือนละ 225 บาท ไม่ใช่ 960 บาทนะคะ หากสมัครมาตรา 39 อีก 36 เดือนนะคะ ก็คือประมาณ 3 ปีเต็มนะคะ ก็จะได้เงินบำนาญเพิ่มขึ้นอีก 675 บาทนะคะ หากบวกกับ 4,800 เงินบำนาญใหม่ที่จะได้รับก็คือ 5,475 บาทนะคะ ก็สรุปนะคะสำหรับผู้ประกันตนที่รับเงินบำนาญแล้ว และมีความประสงค์นะคะจะสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 เงินบำนาญเดือนนั้นก็จะหยุดจ่ายไปจนกว่าผู้ประกันตนท่านนี้จะลาออกจากมาตรา 39 แต่ฐานเงินเดือนที่ใช้ในการคำนวณเงินบำนาญยังใช้ฐานเดิมที่ 15,000 บาทนะคะ แล้วก็บวกเพิ่มให้อีกร้อยละ 1.5 ทุก 12 เดือนที่ส่งเพิ่มขึ้นมานะคะ คือก็จะได้เงินเพิ่มขึ้นอีกนะคะ ทุก 12 เดือนจะได้เงินเพิ่มขึ้นอีก 225 บาทนะคะ แต่ตัวอย่างนี้ส่งเพิ่มอีก 36 เดือนหรือ 3 ปีเต็ม ก็จะได้เพิ่มอีก 675 บาท รวมกับ 4,800 บาท ก็จะได้เงินบำนาญที่ 5,475 บาท ซึ่งไม่น้อยกว่าเงินบำนาญก่อนที่จะได้รับนะคะ โดยจะได้รับเพิ่มขึ้นก็ต่อเมื่อส่งอย่างน้อย 12 เดือนนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็คงสรุปประเด็นนี้เพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ